นี่คือผลลัพธ์ของคนที่เรียนคอร์สยิงแอด Facebook ร้อยบ้านง่ายนิดเดียวกับโค้ชบีครับ เชื่อไหมครับว่านักเรียนที่คุณเห็นเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่เริ่มต้นจากที่ยังไม่มีสินค้าอยู่ในมือเลยครับ เพราะคอร์สยิงแอด Facebook ร้อยบ้านง่ายนิดเดียวของโค้ชบีสอนคุณตั้งแต่คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าในมือครับ สอนให้คุณสามารถเอารูปเอาคลิปเอาคอนเทนต์นะครับมาทดลองยิงแอด test ขายก่อนครับ และถ้าเกิดคุณ test ขายไปแล้ว มีคนทักเข้ามาหาคุณรัวๆ คุณค่อยลงทุนสั่งซื้อสินค้านั้นมาขาย นี่คือหนึ่งวิธีนะครับที่โค้ชบีใช้สอนในคอร์สยิงแอด Facebook ร้อยบ้านง่ายนิดเดียว หลายคนอยากเริ่มต้นขายของออนไลน์ อยากเริ่มต้นยิงแอดขายของบน Facebook แต่ชอบตั้งคำถามอยู่นั่นแหละครับว่าควรจะหาสินค้าอะไรมาขาย และต้องลงทุนเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นด้วยการที่ว่าเริ่มลงทุนเท่าไหร่แบบนี้นะครับคุณก็จะไม่ได้เริ่มสักทีครับเพราะคุณไม่มีเงินลงทุน คุณก็จะหยุดอยู่แค่นั้นครับแล้วคุณก็จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆแล้วก็บอกโอเคฉันคงทำไม่ได้หรอกเพราะฉันยังไม่มีเงินลงทุนกำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่าในคอร์สสอนยิงแอด Facebook ร้อยบ้านของโค้ชบีนั้นเนี่ยสอนให้คุณเริ่มจากที่คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าอยู่ในมือคุณเลย คุณแค่ไปเอารูปเอาคลิปนะครับผมจากแหล่งที่โค้ชบีจะสอนในคอร์สนั้นเนี่ยเอามาทดลองยิงแอด test ขายด้วยตัวคุณเองก่อนครับถ้าเกิดยิงไปแล้ว มีคนทักเข้ามารัวๆแล้วเนี่ยคุณค่อยไปสั่งมาขายตอนหลัง นี่คือวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับและเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเงินลงทุน เพราะมันหมดยุคแล้วครับกับการที่คุณจะต้องไปเปิดบิลซื้อสินค้าหรือหาสินค้ามากองที่หน้าบ้านคุณก่อน แล้วมาหาวิธีขายเอาทีหลัง ซึ่งโค้ชบีบอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เจ๊งครับเพราะคุณยังไม่รู้เลยว่าอันนั้นเนี่ยมันจะขายดีจริงหรือเปล่า แต่ดันไปลงทุนซื้อสินค้ามาก่อนโดยที่ไม่มีความรู้ แล้วมาหาความรู้ในการขายเอาตอนหลัง มันก็สายไปเสียแล้วครับเพราะคุณลงทุนไปแล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติสินค้านั้นเนี่ยมันไม่เป็นที่ต้องการของตลาด คุณจะทำยังไงกับสินค้าเหล่านั้นครับคุณก็ติดสต็อกจมทุนจมของแล้วก็ขาดทุนในที่สุดใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำตามวิธีที่โค้ชบีบอก คุณจะไม่ต้องลงทุนกับสินค้าเลย คุณไม่จำเป็นต้องสต็อกของด้วยซ้ำไปครับเพราะคุณ test ตลาดก่อน คุณรู้แล้วว่ายิงไปแล้วมีคนทักมาแล้ว มีลูกค้าแน่ๆ คุณค่อยซื้อมาขาย และอย่างที่โค้ชบีโชว์รูปผลลัพธ์ลูกศิษย์ของคอร์สนี้ให้คุณดู หลายคนเริ่มต้นจากที่ยังไม่มีสินค้าในมือครับ สุดท้ายเขาก็สามารถยิงแอดได้ร้อยบ้านพันบ้านต่อวัน แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุด คุณลองชั่งใจดูนะครับว่า คุณจะทำวิธีการแบบเดิมๆที่คุณคิดเอาไว้อยู่ หรือจะทำวิธีการแบบที่โค้ชบีสอนในคลิปนี้และในคอร์สนี้ ถ้าคุณสนใจนะครับอยากเรียนคอร์สยิงแอด Facebook ร้อยบ้านง่ายนิดเดียวกับโค้ชบีให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลย คอร์สยิงแอด Facebook ของโค้ชบีมี สอง แบบนะครับ แบบออนไลน์กับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำแบบออนไลน์เนี่ยเป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีนะครับผม ถ้าคุณสมัครปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเรียน แล้วคุณเริ่มเรียนได้ทันที ไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้น ในแบบออนไลน์เนี่ยจะเน้นสอนตั้งแต่คุณเริ่มหาสินค้ามาขาย ว่าคุณควรจะเอาอะไรมาขาย เอารูปเอาคอนเทนต์จากที่ไหนมายิงแอด test ขาย สอนให้คุณปิดการขาย สอนให้คุณยิงแอด สอนให้คุณ test สินค้า test ตลาดนะครับ ตั้งค่าการยิงแอด การตอบแชท การปิดการขายการทำคอนเทนต์การบริหารจัดการแอดมินทุกทุกอย่างที่จำเป็นในการขายของบน Facebook สอนเอาไว้ในคอร์สนี้หมดแล้ว ถ้าคุณสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลย และอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านครับเป็นคอร์สที่จะจัดขึ้นนะครับสองเดือนหนึ่งครั้งนะครับรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับจัดขึ้นที่โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่สอนกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับแต่เนื้อหาของการสอนสดในวันนั้นเนี่ยจะเน้นที่การจับมือทำกดปุ่มยิงแอดไปตามกับโค้ชบีได้เลยนะครับตั้งค่าแอดยังไงเลือกแคมเปญแบบไหนดีเลือกกลุ่มเป้าหมายยังไงดีควรจะเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบไหนถึงจะตรงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายแบบไหนไม่ควรยิงกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ยิงแอดแล้วได้ยอดขายแบบนี้มีกำลังซื้อจะสอนแบบนั้นแหละครับและสอนวิธีการเอาข้อมูลเบื้องลึกที่ Facebook เก็บสะสมเอาไว้มาใช้ในการยิงแอดของเราเพื่อให้ได้กลุ่มลูกค้าที่มีประสิทธิภาพในการยิงแอดมากขึ้นซึ่งหลายคนไม่เคยทำแบบนี้เลยครับชอบใช้แต่วิธีการยิงแอดไปเรื่อยๆแบบไม่มีทิศทางโค้ชบีบอกเลยนะคุณกำลังเสียเงินจ่ายเงินให้ Facebook ฟรีๆอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่อยากเสียเงินให้ Facebook ฟรีๆโดยไม่ได้อะไรกลับมาแนะนำให้มาเรียนคอร์สยิงแอดสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีได้เลยและถ้าเกิดใครเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยให้คุณไปด้วยฟรีๆให้คุณไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับและนอกจากนี้ในวันเรียนสดโค้ชบีจะตั้งกล้องครับบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีเอาไว้นะครับเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังทบทวนได้ตลอดชีพไม่มีหมดอายุครับยังครับยังไม่พอใครที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมหนังสือเล่มนี้นะครับแจกหนังสือเล่มนี้นะครับผมให้คุณไปด้วยในวันเรียนวันนั้นนะครับชื่อหนังสือว่ายิงแอด Facebook ร้อยบ้านแบบมุ่งหวังผลลัพธ์ให้คุณไปด้วยฟรีๆเลยนะครับผมมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะโค้ชบีจะแจกให้เฉพาะคนที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำยิงแอด Facebook กับโค้ชบีเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดใครนะครับอยากเจอตัวอยากปรึกษาโค้ชบีคุณสามารถเอาสิ่งที่คุณอยากปรึกษามาปรึกษากับโค้ชบีได้ในวันเรียนโค้ชบียินดีให้คำปรึกษาแบบเคส by เคสตัวต่อตัวถ้าคุณสนใจอยากเรียนสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์